ในที่สุดเนี่ยนะครับฝันของคนไทยก็เป็นจริงขอบคุณกองทัพบกขอบคุณที่ทำให้คนไทยหลายๆคนขอบคุณที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศได้ชื่นอกชื่นใจและก็ขอแสดงความ ชื่นชมต่อวีรกรรมของผู้กล้าทั้งหลายที่ยอมสละชีวิตเข้าใจว่าณเวลานี้ น่าจะมีผู้เสียชีวิตไปแล้วนะครับคือเจ้าหน้าที่ทหารของเราเนี่ย น่าจะสองนายนะครับรวมถึงบาดเจ็บอีกสองนายนะครับ ถือว่าเป็นการสูญเสียค่อนข้างน้อยแต่ก็ไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเขมรไม่ทำตัวเป็นโจรปล้นแผ่นดินประเทศไทย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอยากจะให้เขมรมันได้เห็นคลิปนี้ว่า ประเทศมึงต่างหากคือโจรปล้นชาติคนอื่นและวันนี้กองทัพไทยรวมถึงคนไทยจะได้ให้บทเรียนมึงนอกจากจะถล่มมึงแล้วนะครับ ตอนนี้คาสิโนมึงก็พังไปหลังหนึ่งแล้วและเชื่อว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับนายฮุนเซน ก็อาจจะต้องยอมยกธงขาว นะครับหรือไม่ก็รอจนกว่านานาชาติจะกระโดดเข้ามา แล้วนายฮุนเซนก็จะแสดงบทผู้เหยื่อผู้ถูกกระทำนายฮุนเซนนี่โหดร้ายใจคอโหดเหี้ยมอำมหิตยอมแม้กระทั่งจำได้ไหมครับ พี่น้อง เอฟ ซี จำที่ผมพูดได้ไหม ที่ผมบอกว่าสุดท้ายนายฮุนเซนจะใช้เด็กมาเป็นโล่กำบังมาเป็นโล่มนุษย์และก็จริงๆตามนั้น เมื่อเช้าเนี่ยนะครับนายฮุนเซนได้สั่งกองกำลังทหารได้เอารถนะครับรถถังและก็ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด รวมถึงรถขนอาวุธต่างๆไปซุกไว้ตามโรงเรียนต่างๆโดยโรงเรียนนั้นนะครับมีเด็กนักเรียนชั้นประถมเรียนอยู่เป็นจำนวนมากรวมถึงคุณครู กว่าครูจะรู้ตัวว่านี่คือแผนที่จะเอาเด็กนักเรียนมาเป็นเหยื่อในสงครามครั้งนี้นะครับของนายฮุนเซน ครูก็เลยไล่นักเรียนกลับบ้านไปทั้งหมดจึงเกิดจึงจึงเกิดคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมา ผมไม่ได้เอามาลงนะครับผมเชื่อว่า เอฟ ซี หลายคนคงจะได้ดูคลิปวิดีโอที่เด็กนักเรียนเขมรเนี่ยวิ่งหนีซึ่งจริงๆแล้วในหลายๆที่นั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพื้นที่ปฏิบัติการแต่ว่าใน สองสามแห่งเท่านั้นที่อยู่ในพื้นที่ปฏิบัติการแต่เขมรต้องการสร้างภาพขึ้นมาว่า ไทยจะถล่มโรงเรียน และถ้าเกิดไทยยิงพลาดขึ้นมานั่นหมายความว่าประเทศไทยจะเสียหายแต่ก็นั้นก็ตามนะครับกฎการปะทะขององค์การสหองค์กรสหประชาชาติเนี่ยนะครับก็บอกว่าในจุดใดก็แล้วแต่ที่มีการสะสมกำลังพลหรืออาวุธหรือทำฐานทหารหรือมีกำลังพลอยู่ในนั้น ตรงนั้นถือว่าเป็นจุดปฏิบัติการสามารถที่จะปฏิบัติการได้แต่มันมีเด็กอยู่ไงนี่คือความอำมหิตของนายฮุนเซน และหลังจากนั้นมานะครับประเทศไทยของเราโดยนำโดยกองทัพบกและกองทัพอากาศประสานงานการร่วมมือกันนะครับในการ เปิดปฏิบัติการทำลายล้างนะครับเนินสามห้าศูนย์และเนินห้าร้อย เรายิงถล่มเละเทะไปหมดเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเนินสามห้าศูนย์เนี่ย ตกเป็นของเรารวมถึงเนินห้าร้อยเหลือแค่ตัวปราสาทตาควายเท่านั้นครับที่ มีกำลังทหารเขมรอยู่ในกระจุกนั้นไม่เพียงเพียงไม่กี่นาย ผมบอกได้เลยครับกลับไปแดกเยี่ยวตัวเองเหมือนเดิมนะครับและอย่ามาโอดควรขออาหารนะฮะ อย่ามาโอดควรขออาหารปล่อยให้มันอดตายอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะฝากกองทัพอากาศช่วยพิจารณาเป็นการพิเศษสักนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วปราสาทตาควายเนี่ยมันเป็นอยู่ในพื้นที่ของเราซึ่งแน่นอนครับกองทัพอากาศก็ยืนยันกองทัพบกก็ยืนยันนะครับ ใครต่อใครในประเทศก็ยืนยันว่าตัวปราสาทตาควายเป็นของเราเพราะเราเคยเข้าไปอยู่ในฐานปฏิเราเคยเข้าไปอยู่ในตัวปราสาทตาควายมาวันนี้ถ้ามันมีปัญหามากนักระเบิดทิ้งไปนะครับ ระเบิดทิ้งไปอย่าไปมองแค่ว่ามันเป็นวัตถุโบราณมันเป็นของเก่าควรเก็บอนุรักษ์ถ้ามีเอาไว้แล้วกองทัพลำบากใจแล้วถ้ามีเอาหรือถ้ามีเอาไว้แล้วเราต้องสูญเสียลี้พลไปอีก ผมว่าแค่เศษหินเศษปูนมันไม่สำคัญเท่าชีวิตมนุษย์แล้วครับ มันจะอยู่มาเป็นพันปีหรือมันจะอยู่มาเป็นสองพันปีหรืออยู่มาเป็นหมื่นปีมันก็สู้หนึ่งชีวิตของกำลังพลไม่ได้ ถ้ามันมีปัญหามากนักเราอย่าไปคลั่งเศษอิฐเศษปูนครับ อย่าไปสนใจว่ามันเป็นของเก่ามันเป็นแค่เศษหินเท่านั้นที่ ผมมองว่ามันไม่มีคุณค่ามันไม่มีราคาอะไรเลยถ้าเกิดจะต้องเอาชีวิตของกำลังพลไปแลก แม้กระทั่งหนึ่งชีวิตต่อปราสาทอายุหมื่นปีเราก็ไม่คุ้ม เป็นไปได้ทำลายมันทิ้งซะ นะครับเมื่อได้กลับคืนมาแล้วเราค่อยบูรณะค่อยซ่อมแซมกันขึ้นมาใหม่ผมเชื่อว่าช่างสิบหมู่ของเราเนี่ยฝีมือไม่แพ้ช่างใดในโลกใบนี้ นะครับก็อยากจะฝากให้พิจารณากันนิดนึง แต่ในเบื้องต้นตอนนี้เขมรหมดปัญญาที่จะส่งอะไรครับส่งเสบียงขนอาวุธขึ้นมาที่ปราสาทตาควายหมดสิทธิ์และหมดโอกาสอย่างถาวรแล้ว นะครับเพราะว่า เอฟ สิบหก เราไปทิ้งระเบิดไว้ที่นั่นจำนวนสองลูกปรากฏว่ามีทหารที่อยู่บริเวณนั้นตายเกลื่อนกลายเป็นปู่โสมเฝ้าปราสาทตาควายไปที่เรียบร้อยแล้วส่วนไอ้พวกที่หนีได้ไอ้พวกที่อยู่รอดอยู่ในตัวปราสาทตอนนี้มึงอัดกันเป็นกระจุกเลย มึงอัดกันอยู่ในนั้นอื้อซ่าเลย แล้วทีนี้เสบียงมึงหมดมึงจะทำยังไงต่อไปน้ำมึงไม่มีกินหมดหนาวก็เข้าแล้ง จงนอนตายอยู่ที่นั่นอย่างสงบสงบแล้วนึกถึง หน้าฮุนเซนเอาไว้ว่าที่พวกมึงต้องมาตายหากันอยู่ตรงนี้เป็นเพราะว่ามึงโง่เป็นเพราะว่ามึงไม่ได้เรียนหนังสือเป็นเพราะว่ามึงถูกผู้นำมึงหลอกมาให้ตายอยู่ตรงนี้ เพื่อจะรักษาผลประโยชน์ของครอบครัวตระกูลฮุนเท่านั้นเอง ผมไม่ได้มีความเสียใจนะครับกับการ ที่ทหารเขมรถูกฆ่าตายในการปฏิบัติการครั้งนี้ผมสะใจ ผมใช้คำว่าผมสะใจเพราะผมมองชีวิตเขมรมันต่ำกว่าหมา ชีวิตคนเขมรไม่มีค่าในสายตาผมไม่ว่ามึงจะเป็นเขมรอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่ามึงจะเป็นทหารหรือมึงไม่ได้เป็นทหารชีวิตคนเขมรผมมองว่าต่ำกว่าหมาประเทศไทย ผมพูดด้วยความแค้น นะครับผมพูดตรงๆว่าผมแค้น นะครับแม้กระทั่งกษัตริย์มึงชีวิตก็ต่ำกว่าหมาบ้านกู นะฮะจงจำเอาไว้ให้ดี พี่น้องมีความเห็นยังไงครับกับการที่เราสามารถตัดเส้นทางนะครับสามห้าศูนย์และยึดห้าร้อยได้รวมถึงปราสาทตาควายเร็วๆนี้ก็จะตกมาเป็นของเรา นะครับพี่น้องมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับส่วนนะครับคลิปนี้ต้องขออนุญาตล่ำลากันไปก่อนผมจะไปดูข่าวใหม่ต่อนะครับ เอาละครับสรุปกันสั้นๆแค่นี้นะว่าเราได้รับชัยชนะแถวๆบริเวณ ปราสาทตาควายและสามห้าศูนย์เราทำลายได้เรียบร้อยแล้วห้าร้อยเรายึดได้เรียบร้อยแล้วไม่มีใครสั่งเบรก เหลือแค่ตัวปราสาทเท่านั้นที่มันกระจุกอยู่ในนั้น ออกมาด้านหน้ามาหาเราก็เจอกับดักระเบิดที่มันวางกันเองแล้วมันก็ไม่รู้เลยไปวางไว้ตรงไหนออกไปข้างหลังก็ไปไม่ได้ ออกมาก็ตายสถานเดียว ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเตรียมรับเงินแปดบาทแล้วกาแฟซองเอาไว้รับรองว่าฮุนเซนจะไปแจกถึงบ้าน คลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ